ตราพูจับสกวาปุนนัตรัสปูตินนันนะไอวันนี้วัยรุ่นอเมริกาวันนี้วัยรุ่นดูไบวันนี้วัยรุ่นชาวไซน์กันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Vice City Online นะครับคุณผู้ชมนะ โคตรหล่อโคตรตรึง เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับน้องๆไป let's go อันนี้เป็นเกมว่าแนว GTA Roleplay เลยนะท่านผู้ชมนะ วิธีการเล่นก็ วิธีการโหลดนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมันมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยเด้อคนดูเด้อนี่นะดูอย่างรออย่างตรึงเอาว่าเอาว่า เฮ้ยเอาดิเอาดิเดี๋ยวเราจะไปหาทำงานสักหน่อย มันจะมีแบบเล่นแบบเป็นกงเป็นแก๊งอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคนดูนะเกมนี้โอ้โหถึงจัดแป๊บนึง ตรงไหนดีวะ เฮ้ยแป๊บนึงนะคนดูนะผมไปหาทำงานแป๊บ รู้สึกว่าผมซื้อรถมาไว้อยู่นะมันจะมีที่เช่ารถนี่โอ้โหคนเต็มนะมีระบบแก๊งด้วยนะคนดูนี่ระบบแก๊งนี่ เนี่ย ไปเข้าแก๊งกับคนอื่นได้ด้วยนะตึงจัดเฮ้ย เอาว่าชาร์จแก๊งเฮ้ยเราลองไปเข้าแก๊งคนอื่นดูดิ silver bronze bronze โอเคอันนี้ละกันขอเข้าหน่อยนะครับพี่ อ้าวโดน reject เลย <laughs> กูจะได้เข้ามาใน request นี่ไม่น่าจะได้เข้านะดูส่งนะผมไปหาเช่ารถกันก่อนนะท่านผู้ชมมัน ping เท่าไหร่วะตอนนี้อ๋อทำไมกู ping 200กว่าล่ะคนดู what the heck มาแล้วนี่ ping 80กว่าคนดูมันต้องอย่างนี้สิครับนะเดี๋ยวเราจะไปหาเช่ารถกันก่อนดีกว่า แม่งรถอยู่ไหนวะ เดินไปก่อนคนดู มันมีงานให้ทำด้วยนะเกมนี้คนดูนะ นี่เราจะดูใน map ก่อน map นี่เฟิร์ฟ นี่เช่ารถนี่ไงนี่ไงนี่ไงเช่ารถอยู่นี่โอเค set point ก่อน ไป หาเช่ารถดีกว่า ตึงจะแจด วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนคนดู ไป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  อีก80กว่าเมตรครับ เฮ้บอย เฮ้ยมันมีคนอยู่นั่นน่ะ อ้าวใส่มันได้ไหมนี่ คนดูผมมีอาวุธอะไรไหมวะ เย่ปืนมาแล้วว่ะเอาดิ Hello boy มันไม่นั่นเลยว่ะคนดู นี่เนี่ยเป็นไงล่ะล่วง โคตรึงโคตรึง ของอะไรมาใช้ไหม ค้นตัวมันก่อนนะครับคนดู ไม่ได้เหรอวะค้นตัวไม่ได้เหรอ นี่เราสามารถที่จะนั่นได้คนอื่นได้ด้วยนะคนอื่นนะโคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงเนี่ย เก็บอาวุธก่อนดิ โอเคเอา เก็บอาวุธก่อน ไป เราจะไป เช่าของหน่อยละกันเช่ารถ เฮ้ยตัวนี้มัน
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
กี่เราเป็นยิงใครวะ <laughs> แต่นี่มันเตือนจัดเลยนะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยมีคนมา 1,200นี่เราเช่ามาแล้ว อันนี้คือรถเรานะ ที่เราซื้อไว้นะครับ เย้ โคตรรอ เฮ้ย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  เอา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  เอา เอาเอา เฮ้ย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 มันเอานี่มาเลย กูเหยียบนะ โอ้ยตายเลยแม่ง ได้ไอ้นี่มึงได้ รถกูอุตส่าห์เช่ารถมามึง อุตส่าห์เช่ารถมาเมื่อกี้นี่ มันอยู่ไหนวะคนดู ยิงอัดไปก่อน ต้องโดนมั่งแหละ ไปดูใกล้ๆดิ มาดิมาดิ เอาเลยดิเรา เฮ้ยทำไม you don't do damage passive cannot วะ อ้าว มันเป็นเอ๋ออะไรไว้นั่นขึ้นรถเรา <laughs> กูหนีดีกว่าไม่อยู่ละเด้อนาย ไปละเด้อไอ้หนุ่มอันนี้มันออนไลน์นะคุณดูผมบอกให้ ตึงจะจัดอะ อะไรนะวะอันนี้คืออะไร X2 มันจะมีแบบว่าให้ขับรถด้วยนะขับรถแบบทำของทำงานอะไรพวกนี้นะครับ เฮ้ยเอาว่าอันนี้เป็นภารกิจทำเงินแน่นอน เกมนี้ใช้เงินเนี่ยในการหาของได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เย้เอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามาครับ <laughs> แวะมาครับรถเฉยๆนะพี่ มันจะมีให้เช่ารถดิฟอะไรพวกนี้ด้วยทำคะแนนเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาว่า10 วิ10 วิโนตึง ทันไหมเนี่ยอันนี้ถ้าทำทันจะได้อะไรว่า challenge นี้ เย้ Very good โอ้ย อ้าวแม่งไงกูมาในสวนสนามไหนวะเนี่ย ชน ฟ้าบตรงนี้สวย อันนี้เราซื้อรถมานะคนดูนะ Nice nice อีก2จุดนะครับนาทีกว่าโอ้มีเหินด้วย โอ้โห เหินจัดนี่ finish ตึงๆสวยโอ้ได้เงินมาใช้เล่นๆมา เดี๋ยวนึงผมดู map ก่อนนะว่าผมจะไปทำงานอะไรนี่มันจะมีอยู่ด้านบนนี่มันจะมีอยู่ตาม map เลยนะมีงานนี่เห็นไหมจะมีในส่วนของงานนี่เห็นไหมมีพิซซ่า ขับรถส่งพิซซ่าอะไรอย่างงี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของส่งของอย่างเงี้ย ย้ายรถอะไรเงี้ยแท็กซี่นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ drift อันนี้ drift นะผมจะไปฟรี drift แล้วกันคนดูไปตรงนี้ นี่มันมีคนโอ้มีคนเล่นอยู่เยอะนะอันนี้มันเป็นเกมมือถือนะครับคนดูตึงจะจัดเลยแหละบอกเลย เดี๋ยวหน่อย จับจับกว่าคุณนัส มาดิมาดิ ขวาจัดขวาจัด ไปเลยจ้า เย้ อีกไกลไหมเนี่ย800กว่าเมตรเลยนะ ตุกนตุกน ขวาขวาโอเค เฮ้ มันทำงานแถวนี้แบบตึงๆเนี่ยนะ เฮ้ยมีคนไทยลิ้นด้วยเหรอวะมันพิมพ์อะไรข้างล่างเมื่อกี้ เห็นอะไรอยู่น่ะ อะ ชนทำไมก่อน นั่นน่ะ อาว่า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 พูดจะมาแบบนี้เนี่ยอยู่นู้นนะครับ300กว่าเมตรนะผมจะไปแข่งครับเอารถไปวิ่งดูนะครับเก็บเงินอะไรอย่างนี้นะฮะคนดู เฮ้ กตรี Drapu jobs swapunaps Rasputin na day I will not baby you promise night Very good มาว่า มาเช่าสักหน่อยละกันอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะเอารถเช่ารถมันไม่เอารถเดิมเรา ต้องการขับรถ ต้องการขับรถมันครับอันนี้เราเอารถเดิมเรามาขับไม่เอาอันเนี้ย อ้าวกูจะกดออกไงนี่เหรอออกจากรถแป๊บ สวยไม่ขึ้นเว้ย รอ15 วินะครับคนดูนะ <laughs> ไม่ใช่พี่ผมไม่อยากอันนี้พี่ผมไม่อยากขับรถพี่เข้าใจไหมผมอยากขับรถตัวเองครับหัวหน้า เร็วๆดู <laughs> เย้ มาเอารถคันนี้ดีกว่าแล้วนะคนดู นี่เราจะเช่าคันไหนเอาคันแรงๆหน่อยไหมคนดูไอ้คันนี้น่าจะแรงสุดแล้ว BM M2 เนี่ยเอามาดิ Very good มาดิ เอาดิครับนี่ set point ก่อนเลยครับ อ๋อ no point no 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 point zone <laughs> โอเคมันต้องเป็นสนามฝั่งนี้นะครับถ้าเรา drift ได้เยอะเราก็ได้คะแนนเยอะนะคนดูนี่เอาดิ เอาว่าตึงจัดเดี๋ยวต้องปรับตัวหน่อยนะคนดูนะ นี่ตระปูจับหัวปุณนารัสปุตินนะอาย เฮ้ยแรงจัดแรงจัดคนดู วะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
ห้ามชนนะนี่ถ้าชนปุ๊บมันจะนั่นนะครับเมื่อกี้แบบแต้มจะหายเลยนะครับ เฮ้ยเอาว่าว่า เอาว่าว่าว่า เอาดิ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 โอ้โหโคตรตึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ ไป โค้งขวานี่ไม่ค่อยถนัดเลยนี่อย่างงี้ เอาดิเอาดิ ใครแม่งขับจริงๆวะ เออเอาดิเอาดิ นี่นี่ ไปเลยครับ เฮ้ยทำไมเราโค้งกระจอกจังวะ ดูเอ้ย1 ใน 5 นาทีเรายังอันดับหนึ่งอยู่นะครับถ้าเรายังอันดับหนึ่งคะแนนอย่างนี้เราก็ได้เยอะอยู่นะคนดูเฮ้ยเอาว่าถึงจัดถึงจัดว้า หายไปแล้ว 7,000 กรู นี่เอาดิ ถอยถอยถอย อ๋อ จะกลับไปฝั่งนู้นเพื่อน นี่ดิฟครับดิฟครับสวย สวยสวยเพื่อนสวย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 นี่ เอาว่ะเอาว่ะ คูณหนึ่งคูณสอง เฮ้ยทำไมได้แค่นี้นะ ทำไมคะแนนเราวิ่งแค่นี้จังวะ นี่ดิได้อยู่ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ เฮ้ยคะแนนโคตรพุ่งคะแนนโคตรพุ่งนี่ นี่โอ้ยเกือบหมื่นน่ะ อะเดีตึงจัดตึงจัดตึงจัดดิฟหน่อยดิฟหน่อยสวยสวยอุ้ย เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ย เห็นเหลี่ยม โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงนี่นี่อดีอดีอดีนี่เป็นไงล่ะอุ้ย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  เอาดิเอาดิ ว้าวโหได้4,000เหรอขับแค่เนี้ยนะ ขับแค่เนี้ยนะ เอาว่าตึงจะจ้าแต่คนดู อีปอน แต่ โอ้มีเงินหมื่นกว่าบาทจากการขับอันนี้แป๊บเดียวได้สัก4,000เลยนะโอ้โหโคตรหล่อไปเดี๋ยวเรา เอาดิเอาดิดิฟหน่อยดิฟหน่อยสวยสวย3 นาทีเองตรงแถวนี้ ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกคนดู นี่เอาดิเอาดิ ขอก็ขอมันแห้งที่คอมันแห้งก็ต้องโดนร้องไห้โอ้โห เฮ้ยศูนย์ <laughs> ตูดแม่งปัดไปโดน ไปไปอ๋อถ้าเราได้คะแนนเมื่อกี้มันจะมีคูณด้วยนี่หมานะถ้าเป็นหมื่นนี่ก็คูณเยอะเลยนี่ คูณมีเดียวโอ้โหอดเลยเมื่อกี้คะแนนโคตรดี เย้ โอ้ใครแม่งโหดๆบ้างวะเล่นเนี่ย นี่ คุมดีๆคุณเดียว เย่เย่มันนอมาทอกเคโยเลยไหมล่ะเดี๋ยววันนึงนะคนดูผมเอาปุ่มลงมาก่อนอ๋อปุ่มนี้ปุ่มดิฟ เดี๋ยว ปั๊บเอานี่ลงมาตรงนี้โอเคไป ปุ่มชิปจะเป็นปุ่มดิฟนะคนดูนะนี่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เย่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 โอ้โหจะจัดโหจะจัด เอาว่าเอาว่า มาดิฟเก็บเงินนะนี่ในโซนนี้ นี่อ้าวทำไมอย่างนั้นนะทำไมครับอย่างนั้นล่ะ อินโดมันตรอกคิว if you see you ma you me you bo do you truck you know เอาเป็นไงนะ โหดไหมล่ะคนดูโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Vice Online นะ Vice City Online นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว GTA Roleplay นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูเนอะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตึง
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย